ณหมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายท่ามกลางหุบเขาและสายหมอกที่คลี่คลุมเหมือนม่านลึกลับงานแต่งงานของวิไลวรรณหญิงสาวผู้เพียบพร้อมไปด้วยความงามและชาติตระกูลกำลังจะเริ่มขึ้นในช่วงเย็นของวันที่อากาศหนาวเย็นผิดปกติแขกเหรื่อทยอยกันมาอย่างต่อเนื่องเสียงหัวเราะและเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองประสานกันอย่างรื่นรมทว่าท่ามกลางบรรยากาศแห่งความยินดีมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงามืดราวกับสายตาคู่หนึ่งกำลังเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน เพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนพิธีจะเริ่มเจ้าสาวในชุดไทยสีงาช้างหายตัวไปจากห้องแต่งตัวโดยไม่มีใครเห็นวิไลวรรณหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือเพียงรอยเท้าบางเบาและกลีบดอกไม้จากช่อดอกไม้เจ้าสาวที่หล่นอยู่หน้าประตูไม้ที่ปิดไม่สนิท เสียงลือเริ่มแพร่กระจายเร็วพอๆกับควันธูปที่ลอยอ้อยอิ่งกลางลานพิธีเธออาจหนีงานแต่งหรือไม่ก็เสียงกระซิบดังขึ้นตามมุมมืดของงานขณะที่เจ้าบ่าวกรวิทย์ซึ่งเป็นนายตำรวจหนุ่มในกรุงเทพที่เพิ่งย้ายมาในพื้นที่เริ่มตั้งคำถามด้วยดวงตาเคร่งขรึมปฏิกิริยาของเขาไม่ใช่ความตกใจแต่คือความสงสัยเพราะในใจเขาเองรู้ดีว่าวิไลวรรณไม่ใช่ผู้หญิงที่จะหนีอะไรไปโดยไม่พูดจา กรวิทย์เริ่มสอบถามคนใกล้ตัวของเจ้าสาวรวมถึงยายแจ่มหญิงชราผู้เลี้ยงวิไลวรรณมาตั้งแต่เด็กเธอเล่าเสียงแผ่วว่าก่อนแต่งไม่กี่วันหนูวันฝันซ้ำๆว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดเจ้าสาวมายืนหน้ากระจกร้องไห้ไม่หยุดเรื่องราวเริ่มน่าพิศวงเมื่อกรวิทย์พบว่าเคยมีเจ้าสาวอีกคนหนึ่งจากหมู่บ้านนี้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อนในวันแต่งงานของเธอเช่นกันและเรื่องก็ถูกกลบเกลื่อนว่าเธอหนีไปกับชายอื่น เขาเริ่มขุดคุ้ยประวัติของบ้านเก่าที่วิไลวรรณอาศัยอยู่บ้านไม้ทรงล้านนาที่มีอายุมากกว่าร้อยปีหลังจากค้นหาอยู่นานเขาพบจดหมายฉบับหนึ่งซ่อนอยู่ในกล่องดนตรีโบราณจดหมายเขียนด้วยลายมือหวัดว่าอย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกวิญญาณของฉันยังคงเฝ้าดูอยู่ไม่มีชื่อผู้เขียนไม่มีวันที่และกลิ่นน้ำอบโบราณยังหลงเหลืออ่อนๆบนกระดาษแผ่นนั้น กรวิทย์ตามเบาะแสไปถึงวัดร้างท้ายหมู่บ้านซึ่งมีต้นโพใหญ่อายุนับร้อยปีเขาเดินเข้าไปอย่างระมัดระวังและพบผ้าคลุมไหล่ของวิไลวรรณพันอยู่กับกิ่งไม้ต่ำพร้อมกับตุ้มหูข้างหนึ่งของเธอที่ตกอยู่บนพื้นดินความเย็นเยือกของสถานะที่ราวกับกดเขาไว้จนหายใจไม่ออกเสียงกระซิบบางเบาแว่วผ่านลมเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆจากในศาลาร้างที่ถูกเถาวัลย์คลุมแน่น ขณะเขากำลังจะก้าวเข้าไปในศาลาเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเบอร์ของหมวดธนาเพื่อนร่วมรุ่นจากโรงเรียนตำรวจซึ่งตอนนี้ประจำอยู่ที่เชียงใหม่เสียงของธนาเร่งร้อนว่ากรวิทย์นายต้องฟังฉันเรื่องเจ้าสาวที่หายไปเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อนนะฉันไปเจอแฟ้มคดีเก่าในห้องเก็บของมีภาพถ่ายสุดท้ายของเธอก่อนหายไปและข้างๆเธอในภาพคือพ่อของวิไลวรรณ กรวิทย์ยืนนิ่งมือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความจริงที่เหมือนจะค่อยๆคลี่คลายตรงหน้ากลับกลายเป็นบางอย่างที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนพ่อของวิไลวรรณนายประพจน์ชายชราผู้เงียบขรึมมีชื่อเสียงในหมู่บ้านว่าเป็นคนดีมีฐานะและเป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมของวัดอยู่เสมอภาพของเขายืนอยู่ข้างเจ้าสาวเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อนหมายความว่าอะไร นายแน่ใจนะว่าใช่พ่อเธอจริงๆกรวิทย์ถามเสียงต่ำใช่ฉันจำหน้าเขาได้แม่นและที่สำคัญเขาไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้เกี่ยวข้องกับคดีเลยไม่มีแม้แต่คำให้การหรือบันทึกว่าเขาอยู่ในงานวันนั้นทั้งๆที่เห็นได้ชัดจากภาพว่าเขาอยู่ตรงนั้น กรวิทย์วางสายช้าๆแล้วหันกลับไปมองศาลาร้างที่เบื้องหน้าแสงไฟจากมือถือสะท้อนแสงเงากับเถาวัลย์และผนังไม้ผุพังเหมือนเงาใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งวับผ่านมุมตาเขาสะบัดหัวไล่ภาพลวงตาแล้วก้าวเข้าไป กลิ่นอับและฝุ่นจับหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออกเสาไม้บางต้นเอียงพิงกันอย่างเหนื่อยล้าเขาส่องไฟสำรวจทั่วบริเวณและพบกล่องเหล็กสนิมเขรอะถูกวางทิ้งอยู่มุมหนึ่งใกล้ฐานพระพุทธรูปเก่าๆที่แตกร้าวอย่างเห็นได้ชัดเขาค่อยๆเปิดฝากล่องภายในเต็มไปด้วยกระดาษซอที่เก่าเปื่อยแทบจับตัวเป็นผงแต่ตรงกลางคือภาพถ่ายอีกใบเจ้าสาวคนเดิมในภาพจากแฟ้มคดีและข้างๆเธอคือผู้ชายคนเดียวกันนายประพจน์ยิ้มจางๆและในมือของเขาถือสร้อยคอเส้นหนึ่งที่กรวิทย์จำได้ดีเพราะมันคือของที่วิไลวรรณใส่ในวันสุดท้ายก่อนหายตัวไป หัวใจเขาเต้นแรงเขาหยิบภาพขึ้นมาแต่ทันใดนั้นลมแรงประหลาดพัดเข้ามาผ่านหน้าต่างศาลากวาดเอาเอกสารในกล่องปลิวว่อนภาพถ่ายแทบจะหลุดมือขณะที่แสงจากมือถือกระพริบทีๆราวกับถูกแรงบางอย่างรบกวนเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลังเขาช้าและสม่ำเสมอราวกับมีใครย่องเข้ามาในศาลาอย่างเงียบงัน กรวิทย์หันขวับไปแต่ไม่มีใครเขาเดินออกจากศาลาอย่างระวังพร้อมทั้งโทรหาทนายอีกครั้งนายต้องส่งแฟ้มคดีนั้นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันต้องดูข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องเสียงของเขาเครียดจัด เมื่อกลับถึงบ้านของวิไลวรรณซึ่งตอนนี้ถูกตั้งเป็นศูนย์สืบสวนชั่วคราวกรวิทย์เรียกนายประพจน์มาสอบถามโดยตรงชายชรานิ่งเฉยเมื่อถูกถามถึงภาพถ่ายใบหน้าของเขาไม่แสดงความตกใจไม่โกรธเคืองเขาเพียงหลับตาแล้วพูดช้าๆว่า บางเรื่องคนไม่ควรรื้อฟื้นขึ้นมา มันมีบางอย่างที่ถูกฝังไว้เพื่อความสงบสุขของทุกคน กรวิทย์ไม่สนใจความพยายามกลบเกลื่อนนั้นเขายื่นภาพถ่ายให้ดูคุณรู้จักผู้หญิงในภาพนี้ใช่ไหม นายประพจน์เงียบไปนานมากก่อนจะพยักหน้าช้าๆเธอชื่อสรุญญาคนรักเก่าของฉัน คำตอบนั้นทำเอาอากาศในห้องนิ่งสนิททุกสายตามองไปที่เขาแต่เธอเป็นเจ้าสาวของคนอื่นในวันนั้นกรวิทย์พูดแล้วทำไมคุณถึงอยู่ข้างๆเธอ และทำไมหลังวันนั้นเธอถึงหายตัวไป ชายชราสูดลมหายใจยาวเสียงเขาแหบพร่าเมื่อพูดว่าเราสองคนรักกันจริงแต่ครอบครัวของเธอบังคับให้เธอแต่งงานกับคนอื่นพอถึงวันนั้นเธอมาหาฉันบอกว่าไม่อยากไปต่อฉันพาเธอหนีไปซ่อนในศาลาร้างหลังวัดคิดแค่จะให้เธอสงบใจแล้วค่อยกลับมาอธิบายแต่คืนนั้นเกิดเหตุแปลกประหลาดฉันออกไปหาน้ำพอกลับมาเธอก็หายไปจากที่นั่นไม่มีร่องรอยไม่มีเสียงไม่มีคำลาเหลือเพียงผ้าคลุมเจ้าสาวที่พาดอยู่บนพนักไม้ กรวิทย์พยายามวิเคราะห์อย่างเป็นระบบคุณไม่แจ้งตำรวจไม่บอกใครเลยตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา เพราะไม่มีใครเชื่อนายประพจน์กล่าวทุกคนหาว่าฉันเป็นคนพาเธอหนีไปแล้วทำให้เธอหายฉันไม่มีหลักฐานอะไรไม่มีใครเห็นยิ่งพูดก็ยิ่งถูกไล่ถอยฉันเลยเงียบมาโดยตลอด กระทั่งวันนี้มันก็กลับมาอีกแล้ว อะไรกลับมา เสียงร้องไห้กลิ่นน้ำอบเงาในกระจกและคำสาปเสียงของชายชราเริ่มสั่น กรวิทย์นิ่งงันใจหนึ่งไม่อยากเชื่อแต่อีกใจก็ไม่อาจปฏิเสธเบาะแสที่นำมาถึงจุดนี้เขารู้ว่าเขาต้องกลับไปที่ศาลาร้างอีกครั้งคืนที่ฟ้ามืดสนิทที่สุดในรอบหลายวันเสียงลมหวีดหวิวดังราวกับเตือนภัยบางอย่างที่ยังหลบซ่อนอยู่ใต้เงาไม้ กรวิทย์กลับมายังศาลาร้างในยามค่ำคืนแสงไฟฉายคาดหัวคือสิ่งเดียวที่ช่วยเขาแหวกความมืดในสถานที่ซึ่งแม้กลางวันยัดดูไม่น่าเข้าใกล้เสียงแมลงกลางคืนขัดบานเบาๆแต่ทุกก้าวที่เขาเดินกลับดังก้องในหัวเหมือนเสียงสะท้อนของอดีตที่ยังไม่จางหายศาลาร้างยังคงอยู่ในสภาพพอเดิมแต่ครั้งนี้เขาสังเกตเห็นบางอย่างต่างไปผ้าคลุมเจ้าสาวที่เคยหายไปเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนตอนนี้กลับมาปรากฏอยู่บนราวไม้หน้าศาลาอีกครั้งเปื้อนฝุ่นเปื้อนดินแต่ยังคงลายลูกไม้ละเอียดที่เขาเคยเห็นในภาพถ่าย เขาเดินเข้าไปใกล้เหยียบลงบนแผ่นไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดราวกับประท้วงการมาถึงของเขาแล้วจู่ๆเสียงกระซิบเบาๆก็แว่วมาไม่ใช่จากด้านนอกแต่จากในศาลาเสียงเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเรียกชื่อเขากรวิทย์ เขาชะงักใจเต้นรัวหันขวับไปทั่วห้องไม่มีใครเสียงนั้นเงียบลงทันทีที่เขาพยายามจับทิศทางคล้ายจะหยอกล้อหรือหลอกลวงเขาก้าวลึกเข้าไปในศาลาอีกครั้งปล่อยให้ความรู้สึกนำทางมากกว่าหลักการเสียงฝีเท้าเงียบงันของเขากระทบกับเงาไม้ที่พลิ้วไหวเขาคุกเข่าลงบริเวณฐานพระพุทธรูปจุดเดิมที่เคยเจอกล่องเหล็กพยายามคลำหาช่องว่างหรือช่องลับและในที่สุดเขาก็พบแผ่นไม้แผ่นหนึ่งที่หลวมกว่าปกติ เขาใช้ปลายมีดแงะขึ้นอย่างระมัดระวังใต้แผ่นไม้คือช่องว่างขนาดเล็กภายในมีห่อผ้าสีหม่นหม่นม้วนแน่นเขาแกะออกช้าๆและในนั้นคือสร้อยคอเส้นทองเส้นเดียวกับที่ปรากฏในภาพถ่ายและอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาต้องหยุดหายใจชั่วขณะกล่องแหวนกำมะหยี่สีแดงในกล่องนั้นคือแหวนมั่นโบราณฝังพลอยสีฟ้าสดมันวาวผิดปกติสำหรับของที่ถูกซ่อนไว้ในความชื้นมานานหลายปี ทันใดนั้นไฟฉายดับลงแสงทั้งหมดหมายไปเหลือเพียงความมืดที่โอบล้อมทุกสิ่งเสียงสายลมกลับมาอีกครั้งหนักแน่นกว่าเดิมประตูศาลาปิดเองด้วยแรงลมหรือบางสิ่งที่มองไม่เห็นกรวิทย์ยืนนิ่งในความมืดทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆที่หลังศาลาก่อนที่เสียงนั้นจะหยุดตรงหน้าประตูเสียงเคาะสามครั้งช้าๆหนักแน่น เขาสูดลมหายใจลึกพลางยื่นมือควานหาไฟฉายสำรองจากในเป้เปิดขึ้นทันทีที่สัมผัสถึงมันแสงไฟสาดออกไปทางประตูทว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีแม้แต่เงาแต่สิ่งที่อยู่บนพื้นเบื้องหน้าประตูต่างหากที่ทำให้เขาขนลุกวาบรอยเท้าเปล่าเป็นรอยผู้หญิงขนาดเล็กเดินวนอยู่หน้าศาลาและหันกลับเข้ามาในทิศทางที่เขายืนอยู่ตอนนี้ เขาถอยหลังช้าๆจังหวะการหายใจเริ่มเปลี่ยนไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะสัญชาตญาณเตือนว่ากำลังเผชิญกับบางอย่างที่เกินจะอธิบายได้ด้วยเหตุผลหรือวิทยาศาสตร์เขาหยิบสร้อยคอขึ้นมาแนบกับแสงไฟอย่างพินิจพิเคราะห์สลักเล็กๆบนจี้รูปดอกไม้ทำให้เขาต้องขมวดคิ้วอักษรตัวเล็กจารึกว่าสรุญญา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปีนั้นคือปีที่เจ้าสาวหายตัวไป ขณะที่เขายังพยายามตีความเสียงหวานแหบแห้งก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนอยู่ข้างหูของเขาเองช่วยฉันด้วยเสียงนั้นไม่ได้มากับลมแต่เหมือนพูดอยู่ในใจเขาเขาสะดุ้งถอยหลังชนเสาไม้ร่างของหญิงสาวในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ตรงมุมศาลาผมยาวเปียกชื้นปรกหน้าผิวซีดราวกับกระดาษดวงตาหม่นหมองเต็มไปด้วยคำถาม กรวิทย์ยืนนิ่งไม่พูดไม่ขยับหญิงสาวยื่นมือมาช้าๆเหมือนต้องการบางสิ่งจากเขาเขาหยิบแหวนขึ้นจากกล่องหญิงสาวพยักหน้าเบาๆน้ำตาไหลช้าๆตามแนวแก้มก่อนจะกระซิบอีกครั้ง ใส่มันแล้วเธอจะเห็นสิ่งที่ฉันเห็น กรวิทย์ลังเลแต่ความรู้สึกบางอย่างในใจผลักดันให้เขาทำตามเขาสวมแหวนลงบนนิ้วตัวเองทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสขอบวงโลหะเย็นเยือกภาพรอบตัวกลับเปลี่ยนไป ศาลาร้างหายไปเหลือเพียงศาลาใหม่เอี่ยมประดับประดาด้วยดอกไม้และเสียงขับร้องจากหมู่คนในพิธีวิวาห์ทุกอย่างสดใสเต็มไปด้วยชีวิตเขายืนอยู่กลางงานแต่งงานเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อนศรุญญายืนอยู่ตรงหน้าเขาในชุดเจ้าสาวชุดเดียวกันดวงตาเธอเต็มไปด้วยความสุขก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนไปเมื่อชายอีกคนผู้ชายในชุดสูทสีเทาเข้มเดินเข้ามาจากด้านหลัง และในชั่วขณะนั้นเองกรวิทย์เห็น ชายในชุดสูทสีเทาเข้มเดินเข้ามาใกล้ศรุญญาใบหน้าของเขาปรากฏชัดในแสงแดดยามสายเป็นใบหน้าของนายประพจน์หนุ่มแน่ในวัยสามสิบต้นๆดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสับสนเจือเจ็บปวดเขาเดินเข้าไปใกล้หญิงสาวเจ้าสาวอย่างเงียบงันศรุญญาหันมามองเขาและยิ้มเศร้าเพียงเล็กน้อย คุณมาสายไปเธอกระซิบเบาๆในเสียงที่เจือปนทั้งรักและลาจาก ประพจน์ยื่นมือออกไปหวังจะคว้าช่อดอกไม้ที่เธอถือแต่ก่อนที่จะได้แตะปรากฏการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นต่อหน้าเขาเสียงทุกอย่างเงียบลงแขกในงานหยุดขยับราวกับถูกแช่แข็งไว้กลางเวลาภาพทั้งหมดเริ่มสั่นไหวเลือนลางเหมือนถูกลมหอบพัดออกจากโลกแห่งความจริงฉากงานแต่งหายไปในพริบตาทิ้งให้กรวิทย์ยืนอยู่ในความมืดมิดอีกครั้งพร้อมกับแสงจันทร์สาดผ่านช่องหลังคาศาลาร้างที่ราวกับไร้วิญญาณ เสียงสะอื้นดังขึ้นจากมุมห้องศรุญญายังคงอยู่ร่างโปร่งแสงของเธอนั่งคุกเข่าก้มหน้ามือกุมแหวนมั่นไว้แน่นเขาไม่เคยตั้งใจจะให้ฉันมีชีวิตไม่ใช่กับเขาและไม่ใช่กับใครเลยเธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงปนความเจ็บปวด กรวิทย์ขยับเข้าไปใกล้นั่งลงตรงหน้าเธอเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นบอกผมผมจะไม่ปล่อยให้คุณถูกลืมอีกแล้ว ศรุญญาเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาของเธอเปล่งแสงวูบหนึ่งก่อนภาพรอบตัวจะเปลี่ยนไปอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่งานแต่งงานแต่เป็นภาพในยามค่ำคืนศรุญญาวิ่งออกจากศาลาไปยังป่าหลังวัดนายประพจน์วิ่งตามมา เขาเงียบไม่พูดอะไรดวงตาเขาแข็งกร้าวปราศจากความเมตตา เธอจะทำให้ฉันเสียทุกอย่างเขาพูดเสียงกร้าว สรุญญาหันกลับมาน้ำตาอาบแก้มแต่ฉันไม่รักคุณฉันขอแค่ได้เลือกทางของตัวเอง เขาเดินเข้ามาใกล้แล้วตบหน้าเธอเต็มแรงไม่มีใครเลือกได้หรอก โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเธอมือข้างหนึ่งของเขากระชากสร้อยที่เธอสวมไว้อีกข้างบีบเข้าที่ลำคอของหญิงสาวร่างบางของสรุญญาทรุดลงช้าๆดวงตาเธอเบิกกว้างในวินาทีสุดท้าย ภาพนั้นหายวับไปกรวิทย์หอบหายใจเหมือนเพิ่งดำน้ำขึ้นมาเขาฆ่าคุณ สรุญญาพยักหน้าดวงตาของเธอสั่นไหวเขาซ่อนร่างฉันไว้ในโพรงต้นโพแต่ไม่มีใครมองไม่มีใครสงสัย แล้ววิไลวรรณล่ะเธออยู่ที่ไหนกรวิทย์ถามเสียงสั่น เขากลัวว่าเธอจะรู้กลัวว่าเธอจะขุดความจริงขึ้นมาเขาเริ่มเห็นเงาของฉันในตัวเธอยิ่งเธอสงสัยเขายิ่งหวาดกลัวและแล้ววันหนึ่งเขาก็ทำเหมือนเดิม กรวิทย์กำหมัดแน่นความรู้สึกแค้นและสิ้นหวังประดังเข้ามาในอกเขารู้ว่าเวลาเหลือน้อยเต็มทีหากปล่อยไว้นานกว่านี้เขาอาจไม่ได้เห็นวิไลวรรณอีกเลย เขาลุกขึ้นทันทีออกวิ่งจากศาลากลางดึกมุ่งหน้าไปยังต้นโพใหญ่ท้ายวัดที่เคยพบร่องรอยมาก่อนลมหายใจของเขาเร่งถี่หัวใจเต้นรัวจนแทบแตกเป็นเสียงเขาใช้ไฟฉายสาดไปยังโคนต้นไม้สูงใหญ่และแล้วเขาก็เห็น ใต้พุ่มไม้หนาใกล้ฐานรากของต้นโพมีฝาท่อนไม้ถูกยกขึ้นครึ่งหนึ่งเผยให้เห็นช่องว่างมืดสนิทภายในเขาวิ่งเข้าไปไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียวส่องไฟลงไปในโพรงและที่นั่นร่างของวิไลวรรณถูกมัดมือมัดเท้าไว้แต่ยังคงมีลมหายใจอ่อนๆดวงตาเธอเบิกโพลงเมื่อเห็นเขาน้ำตาไหลพรากทันทีที่เขาปลดเชือกออกจากตัวเธอ เขาเขาจะกลับมาเธอพูดทั้งน้ำตาพ่อฉันเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด ฉันรู้แล้วกรวิทย์กระซิบเขาประคองเธอขึ้นมาแล้วพาออกจากโพรงทันทีขณะที่เบื้องหลังพื้นดินเริ่มสั่นเล็กน้อยลมแรงพัดจนใบโพปลิวว่อนเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ถูกปลดปล่อยจากคำสาป วันรุ่งขึ้นนายประพจน์ถูกควบคุมตัวทันทีหลังจากกรวิทย์นำหลักฐานทั้งหมดส่งตำรวจทั้งแหวนสร้อยคอจดหมายเก่าภาพถ่ายและคำสารภาพของสรุญญาซึ่งถูกอัดเสียงไว้ก่อนที่เธอจะจางหายไปในอากาศเหมือนหมอกตอนเช้า ชาวบ้านต่างพูดถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเสียงเงียบต่ำไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเกรงใจวิญญาณที่เพิ่งได้ความยุติธรรม ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นวัดท้ายหมู่บ้านได้รับการบูรณะศาลาร้างกลายเป็นหอประวัติศาสตร์เล็กๆเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวผู้ถูกลืมสรุญญาได้รับการสักการะด้วยดอกไม้สดทุกวันพระวิไลวรรณกลับมายืนหยัดอีกครั้งพร้อมแสงในดวงตาที่ไม่เคยสว่างขนาดนี้มาก่อน กรวิทย์ย้ายกลับกรุงเทพไม่นานหลังจากคดีสิ้นสุดแต่เขายังคงได้รับจดหมายลายมือจากวิไลวรรณทุกเดือนและในแต่ละฉบับเธอจะปิดท้ายด้วยประโยคเดียวกันเสมอ หากคุณไม่เชื่อในวิญญาณคุณอาจไม่รู้ ว่าความจริงบางอย่างยังลมหายใจไม่หมด